สวัสดีครับ ในการ จัดให้มีการเลือกตั้งนั้นนะครับการลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งนั้นเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดการเลือกตั้ง โดยในวันเลือกตั้งนั้นผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็จะออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ผู้ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดให้มีการออกเสียงลงคะแนนที่เลือกตั้งก็คือคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง นั้นในสื่อวิทัศน์ชุดนี้จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เรื่องของการรับวัสดุอุปกรณ์ การลงคะแนนเลือกตั้ง กับการนับคะแนนเลือกตั้งไปจนถึงการนำส่งสิ่งของคืนแก่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับขอเชิญติดตามชมครับ ก่อนวันเลือกตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง จะต้องเดินทางไปรับมอบวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งตามวันเวลาและสถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดครับ ในการรับมอบวัสดุอุปกรณ์ในการเลือกตั้งนี้นะครับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจะต้องตรวจสอบและนับจำนวนให้ครบถ้วนถูกต้องตามที่ได้รับมอบมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญที่จะต้องตรวจสอบก็คือเรื่องของบัตรเลือกตั้งแบบพิมพ์ประจำหน่วยเลือกตั้งบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งสายรัฐในการดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจสอบเกี่ยวกับความถูกต้องของบัตรเลือกตั้งนั้นนะครับเมื่อประธานกรรมการประจำหน่วยได้ไปรับมอบบัตรเลือกตั้งจากผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนแล้วนี่ครับในการตรวจสอบบัตรเลือกตั้งนั้นนะครับก็เราจะต้องตรวจสอบว่าที่ได้รับมาในเล่มที่ถูกต้องหรือไม่ได้รับมากี่เล่มนะเล่มที่เท่าไหร่ถึงเล่มที่เท่าไหร่โดยการตรวจสอบนั้นจะต้องดูว่าถูกต้องหรือไม่นะฮะเล่มที่เท่าไหร่ถึงเล่มที่เท่าไหร่ตามบัญชีที่รับมอบมาขั้นต่อไปก็คือเรื่องของการตรวจนับจำนวนบัตรเลือกตั้งในแต่ละเล่มนะครับในหนึ่งเล่มนั้นจะมีอยู่ยี่สิบบัตรต้องตรวจนับให้ครบถ้วนถูกต้องว่าหนึ่งเล่มมีครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ดูว่ามีการประทับตาและเครื่องหมายบนบัตรเลือกตั้งหรือไม่ระหว่างต้นขั้วบัตรกับตัวบัตรนะครับว่าทุกบัตรเลือกตั้งก็มีการประทับตานะครับและนับจำนวนหนึ่งเล่มยี่สิบบัตรนะดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนับทีละบัตรเมื่อตรวจสอบครบถ้วนว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้กรอกจำนวนบัตรเลือกตั้งว่ามีจำนวนกี่บัตรในในเล่มนั้นนะครับหนึ่งเล่มยี่สิบบัตรนะครับก็กรอกยี่สิบบัตรครับหลังจากนั้นแล้วนะครับก็ให้เขียนข้อมูลอยู่บนปกปกบัตรนะครับว่าเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ไหนที่เลือกตั้งที่ไหนที่เลือกตั้งที่ไหนนะครับและมีลายมือชื่อผู้มอบแล้วก็ให้กรรมการประจำหน่วยนะครับลงลายมือชื่อรับมอบบัตรเลือกตั้งบนปกหน้า ของทุกเล่มนะครับในเรื่องบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับจะที่จะต้องตรวจสอบก็คือจะมีจำนวนสองชุดนะครับชุดแรกคือชุดที่เรียกว่าชุดที่มีปกนะครับซึ่งเป็นชุดที่มีเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนะครับชุดที่มีปกอีกชุดหนึ่งก็คือชุดที่ไม่มีปกนะครับชุดนี้ก็จะไม่มีเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักในบัญชีรายชื่อนะครับในการตรวจสอบนั้นอันดับแรกก็คือการตรวจสอบว่าตรงกับหน่วยเลือกตั้งของเราหรือไม่ดูเล่มดูปกหน้านะครับว่าเป็นหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่นะครับเขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่ที่เลือกตั้งที่เท่าไหร่นะครับอันที่สองก็คือว่าไปดูข้างในนะครับดูหน้าสุดท้ายของบัญชีรายชื่อบัญชีรายชื่อว่าในหน่วยเลือกตั้งท่านนั้นมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกี่คนในหน้าสุดท้ายนะครับก็จะบอกว่ามีจำนวนกี่คนในหน่วยนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะตรวจสอบว่าในแต่ละได้รับครบถ้วนทุกหน้าหรือไม่โดยในแต่ละหน้าของบัญชีรายชื่อนั้นนะครับก็จะมีจำนวนยี่สิบสองคนนะครับตั้งแต่ลำดับที่หนึ่ง ถึงลำดับที่ยี่สิบสองแต่แต่ไหนก็ตามครับในด้านล่างของบัญชีรายชื่อนั้นก็จะระบุจำนวนหน้าไว้อยู่แล้วนะครับก็คือหน้าที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปจนหน้าที่สุดท้ายก็จะเป็นระบุจำนวนคนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนั้นจำนวนมีเท่าไหร่รู้ว่าหน่วยนี้มีเก้าสิบแปดคนก็ลำดับสุดท้ายก็คือลำดับที่เก้าสิบแปดนะครับในการตรวจสอบต้องครบทุกหน้าครับทั้งทั้งสองชุดครับแล้วต่อไปเรื่องสายรัดนะครับที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันสายรัดนี้นะครับสายรัดนี้จะมีจำนวนยี่สิบแปดเส้นนะครับกรณีหีบพลาสติกนะครับต้องใช้สองหีบตรวจนับจำนวนว่ามีครบถ้วนหรือไม่ครับกรณีหีบกระดาษนี่จะได้ประมาณสิบสองเส้นนะครับ ต่อไปคือแบบพิมพ์ประจำหน่วยแบบพิมพ์ประจำหน่วยนี้อยู่กับทางประธานครับซึ่งจะประกอบไปด้วยแบบพิมพ์ที่ใช้ในการลงคะแนนเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนะครับที่ใช้ในการปฏิบัติงานทั้งหมดในการตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ประจำหน่วยนะครับก็จะมีรายการบัญชีและมอบอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้าซึ่งประธานกรรมการหน่วยจะต้องตรวจสอบว่ามีความครบถ้วนถูกต้องหรือไม่อย่างไรรวมทั้งวัสดุอุปกรณ์อื่นๆด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการลงคะแนนเลือกตั้งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาว่าจะเป็นเฟสชิลด์มีหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์เจลนะฮะมีฉากกั้นต่างๆเหล่านี้ซึ่งทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นผู้จัดหาให้คณะกรรมการประจำหน่วยทุกท่านครับและที่สำคัญอีกหนึ่งก็คือเรื่องของหีบบัตรเลือกตั้งซึ่งจะมีอยู่สองหีบนะครับแต่การกรณีเลือกตั้งพร้อมกันและอุปกรณ์อื่นว่าจะเป็นคูหาลงคะแนนนะฮะตะกร้าสำหรับใช้บรรจุบัตรในการใช้นับคะแนนนะครับแบบขีดคะแนนและอุปกรณ์อื่นครับจะมาให้ท่านได้ตรวจสอบตามรายการบัญชีในแบบพิมพ์ประจำหน่วยท่านต้องตรวจสอบว่าให้ได้รับครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ครับเมื่อได้ตรวจรับบัตรเลือกตั้ง บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สายรัด แบบพิมพ์และวัสดุอุปกรณ์อื่นครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับ ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภทใส่ลงในถุงวัสดุใส ประเภทละหนึ่งถุงนะครับแล้วใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้ง หลังจากนั้นให้ปิดฝาหีบ นำป้ายปิดช่องใส่บัตรหรือแบบห้าทับหนึ่งซึ่งกรรมการประจำหน่วยได้ลงชื่อไว้แล้วนะครับแล้วก็ใส่สายรัดทั้งสี่เส้นส่วนบัญชีรายชื่อแบบพิมพ์ประจำหน่วยสายรัดให้ใส่อีกหีบหนึ่งนะครับและปิดฝาหีบโดยไม่ต้องใช้สายรัดรัดอีกนะครับและนำวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้นะครับไปเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัยครับ เมื่อท่านได้ตรวจรับวัสดุอุปกรณ์ครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับท่านคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งควรที่จะไปที่หน่วยเลือกตั้งเพื่อจัดเตรียมสถานที่เลือกตั้งนะครับในการลงคะแนนในวันพรุ่งนี้ ในการจัดสถานที่เลือกตั้งภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้นะครับจะประกอบไปด้วยจุดต่างๆดังต่อไปนี้ครับในแต่ละหน่วยเลือกตั้งนะครับจะมีป้ายที่บอกว่าเป็นหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่เขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่และก็สถานที่เลือกตั้งที่ไหนนะครับเพื่อแสดงให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้เห็นว่าเป็นหน่วยเลือกตั้งของตนที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งครับซึ่งติดไว้ในที่ที่เหมาะสมครับจุดคัดกรองนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดำเนินการในการที่จะ ตรวจวัดอุณหภูมิและก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่นั่งพักรอสำหรับผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้นั่งพักรอ บริเวณหน้าที่เลือกตั้งนี้นะครับจะมีป้ายปิดประกาศแบบพิมพ์หน้าที่เลือกตั้งนะครับเพื่อใช้สำหรับประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ เห็นว่ามันมีประกาศเกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้งอะไรบ้างนะครับมีเช่นเรื่องของประกาศรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งและประกาศคำสั่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับที่ระเบียบกฎหมายกำหนดครับ ในการจัดที่เลือกตั้งภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้นะครับมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับโดยในการจัดที่เลือกตั้งนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันครับส่วนแรกคือส่วนที่ใช้สำหรับผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มีอุณหภูมิปกติคือไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ใช้สำหรับผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งที่มีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งครับ ในการจัดที่นั่งของผู้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งนั้นก็จะจัดที่นั่งสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับมอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นผู้ทำหน้าที่เกี่ยวกับมอบบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้ที่ควบคุมคูหาลงคะแนน ผู้ที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง ที่นั่งสำหรับประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และที่นั่งสำหรับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอีกสองท่านนะครับที่ที่คอยช่วยเหลือกรรมการ ท่านอื่นนะครับรวมทั้ง ที่นั่งสำหรับตัวแทนผู้สมัคร ในที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้งนอกจากนั้นแล้วเนี่ย จะมีที่นั่งสำหรับเจ้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งทั้งทางเข้าและทางออกด้วยซึ่งในการจัดหน่วยเลือกตั้งนั้นต้องมีเครื่องหมายที่แสดงให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลในการไปใช้สิทธิเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งด้วยครับนอกจากนั้นแล้วครับจะมีโต๊ะสำหรับวางคูหาลงคะแนนซึ่งจัดไว้ในหน่วยเลือกตั้งนะครับโดยโต๊ะที่วางคูหาลงคะแนนต้องมีระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะครับแล้วก็ด้านหลังคูหาต้องเป็นฉากทึบนะครับเพื่อป้องกันการมองเห็นการลงคะแนนเลือกตั้งนะครับและก็มีโต๊ะสำหรับวางหีบบัตรเลือกตั้งสองหีบนะครับเป็นสองโต๊ะด้วยกันที่ในที่เลือกตั้งครับ เมื่อออกจากที่เลือกตั้งนะครับก็จะมีจุดที่ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับที่ลงคะแนนพิเศษสำหรับผู้มีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยทางเข้าและทางออกเช่นเดียวกันนะครับจะมีโต๊ะที่นั่งพักรอสำหรับผู้ที่ไปนั่งรอใช้สิทธิเลือกตั้งสำหรับผู้มีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า รวมทั้งมีคูหาที่ลงคะแนนพิเศษเป็นการเฉพาะซึ่งแยกมาจากที่ลงคะแนนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีอุณหภูมิปกติโดยทั่วไปครับผม